สวัสดีครับน้องๆวันนี้ครูพี่ไก่ก็จะมาเฉลยนะครับ ข้อที่1นะครับเป็นข้อสอบสอวนนะครับปี 2565 นะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ มาดูข้อที่1ครับให้ a b แล้วก็ c นะครับเป็นจำนวนจริงบวกซึ่ง2กำลัง a เท่ากับ3กำลัง b เท่ากับ216กำลัง c นะครับจงหาค่าของ ab ส่วนด้วย bc บวกด้วย ca นะครับ เราจะเห็นว่า เขาให้สมการมานะครับก็คือตรงนี้เลยนะเห็นไหมครับ2กำลัง a นะครับเท่ากับ3กำลัง b เท่ากับ216กำลัง c นะครับเราจะเห็นตรงนี้นะครับ216กำลัง c เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คืออะไรครับมันก็คือ6กำลัง3ทั้งหมดกำลัง c นั่นเองครับ โอเคไหมครับตรงนี้นะเราสามารถเปลี่ยนนะครับ216เนี่ยให้เป็นเลขยกกำลังได้ก็คือ6กำลัง3นั่นเองครับเดี๋ยวครูจะเขียนมาเป็นสมการนะครับโดยนะครับครูจะเอา2กำลัง a ครับ นะเท่ากับนะครับ216ครับ216กำลัง c นั่นเองครับซึ่ง2กำลัง a นะครับก็เท่ากับ216ก็คือ6กำลัง3ใช่ไหมครับทั้งหมดกำลัง c นะครับ และก็เท่ากับอะไรครับ6กำลังอะไรครับกำลังมันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมครับน้องๆนะครับกำลังซ้อนกันอยู่นำกำลังมาคูณกันได้เลยนะครับ3คูณ c ได้มาเป็น 3c นั่นเองครับ นะครับเราจะได้นะครับ2กำลัง a เท่ากับนะครับ6กำลัง 3c นั่นเองครับ โอเคนะครับตรงนี้ แล้วครูก็ย้ายนะครับกำลัง a ตรงนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งครับจะมาเป็นตัวหารของเลขชี้กำลังนะครับดูนะเราจะได้นะครับก็คือ2เท่ากับนะครับ6กำลัง 3c นะครับส่วนด้วย a นั่นเองครับตรงนี้นะ และให้เป็นสมการที่1ครับ เดี๋ยวครูจะทำแบบเดียวกันนะครับอีกสมการหนึ่งนะครับ นะ อีกสมการหนึ่งก็คือ3กำลัง b ครับ เท่ากับ216กำลัง c เหมือนกันครับซึ่ง216กำลัง c เนี่ยมันก็คือ6กำลัง 3c นั่นเองครับนะที่มาเมื่อกี้ครูอธิบายแล้วนะครับนะและครูก็เขียนใหม่นะครับ เป็น3กำลัง b ครับเท่ากับนะครับ6กำลัง 3c ครับและครูก็ย้ายนะครับกำลัง b ตรงนี้นะไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวหารของเลขชี้กำลังครับครูจะได้นะครับ3นะ เท่ากับนะครับ6กำลังนะครับ 3c ส่วนด้วย b นั่นเองครับและครูก็ให้เป็นสมการที่2ครับ อ่ะแล้วครูก็ นะครับนำสมการที่1กับสมการที่2มาคูณกันนะครับเพื่อทำให้ตัวนะครับฝั่งซ้ายมือเป็น6นั่นเองครับโอเคนะครับครูเขียนก่อนนะสมการที่1คูณกับสมการที่2ครับน้องเราจะได้นะครับก็คือเห็นไหมตรงนี้2กับ3คูณกันเลยนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับได้มาเป็น6ครับ จะเท่ากับนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งขวามือนะครับก็คือ6กำลัง 3c นะครับส่วนด้วย a นะครับคูณกับนะครับ6กำลังนะครับ 3c นะส่วนด้วย b ครับ ตรงนี้นะก็คือเกิดจากสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 มาคูณกันนะครับฝั่งขวามือเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเป็นเลขชี้กำลังครับตัวฐานเท่ากันแล้วนะครับก็คือ6นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะครับ เราจะได้นะครับฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมครับ6เท่ากับนะครับ6กำลังนะครับเอา 3c นะครับ นะส่วน a นะบวกด้วย 3c นะครับส่วนด้วย b ครับเดี๋ยวครูขอพิจารณานะครับ ตรงนี้ ข้างนอกแล้วกันนะครับนะ 3c ส่วนด้วย a ครับบวกด้วย 3c ส่วนด้วย b ครับทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับแล้วก็คูณไขว้นั่นเองครับฝั่งซ้ายมือนะครับครูก็คูณ b บนและล่างครับนะทั้งตัวเศษและตัวส่วนฝั่งขวามือก็คูณ a บนและล่างนั่นเองครับนะเพื่อจะทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับ เราจะได้นะครับก็คือนะตรงนี้เลย 3bc นะครับบวกด้วย 3ca ส่วนด้วยนะครับ ab นั่นเอง โอเคนะครับตรงนี้แล้วเราก็นำกลับนะครับตรงนี้เลย ที่เราได้เนี่ยกลับมาใส่ใหม่ครับ โอเคนะครับ นะครับไม่ยากนะและเราจะได้นะครับก็คือ6เท่ากับนะครับก็คือ6กำลังนะครับ3นะครับ b c บวกด้วย3นะครับ ca ส่วนด้วยนะครับ ab นั่นเอง โอเคนะครับ คราวนี้เมื่อตัวฐานเห็นไหมครับสมการที่เราได้เนี่ยตัวฐานเท่ากันแล้วนะครับจับเลขชี้กำลังเท่ากันได้เลยนะครับนะฝั่งซ้ายมือเนี่ยตัวฐานคือ6เลขชี้กำลังก็คือ1นะถ้าไม่มีคือ1นะครับ โอเคนะครับเมื่อเรารู้อย่างนี้ครับจับเลขชี้กำลังเนี่ยนะครับเท่ากันได้เลยเนาะ นะครับเราจะได้ครับ นะ1ครับเลขชี้กำลังครับเท่ากับนะครับเลขชี้กำลังตัวนี้นะครับตัวเศษก่อนเลยนะเดี๋ยวครูดึงตัวร่วมก่อนนะครับตัวเศษตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับ 3bc บวกกับ 3ca เนี่ยเราสามารถดึง3เป็นตัวร่วมได้นะครับครูขอดึงเลยนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็สร้างวงเล็บครับเป็น bc นะครับบวกด้วย ca นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย ab ครับ โอเคนะครับ และครูก็ ย้ายฝั่งครับน้องๆดูนะครับเพื่อจะไปหาคำตอบเพราะคำตอบของเราคือต้องการอะไรครับ ab ส่วนด้วยอะไรครับ bc บวกด้วย ca นั่นเองครับ เดี๋ยวครูขอต่อฝั่งขวามือแล้วกันนะครับนี้น้องๆนะครับโดยครูก็จัดรูปใหม่นะครับโดยให้ ab นะครับเนี่ยหารอยู่ย้ายไปคูณฝั่งนี้ครับ และนะครับในวงเล็บตรงนี้ คูณอยู่กับ3ก็ย้ายฝั่งครับไปหารนะครับ ไม่ยากครับน้องโอเคนะเราจะได้นะครับก็คือ ab นะครับ ส่วนด้วยนะครับ bc บวกด้วย ca จะเท่ากับนะครับก็คือ3นะครับฝั่งขวามือก็คือคำตอบนั่นเองครับทันไหมครับน้องๆไล่ดูนะครับ ab นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะ ทั้งหมดมันหารอยู่พอย้ายฝั่งก็ไปคูณกับ1นะครับจะได้มาเป็น ab นั่นเองครับส่วนนะครับตรงนี้ในวงเล็บนะครับ ก่อนตรงนี้ที่คูณอยู่กับ3นะครับก็คือเราจะย้ายทั้งหมดเลยครับก็คือ BC บวกด้วย CA ครับที่คูณอยู่กับ3ย้ายมาหารข้างล่างครับเราจะได้ครับคำตอบครับคือตรงนี้เลยนะครับ AB ส่วนด้วย BC บวกด้วย CA ครับก็คือ3นี่คือคำตอบของข้อที่1ครับน้องลองไล่ดูนะครับไม่เข้าใจตรงไหนนะครับลองไล่ดูดีๆนะครับ โอเคนะครับข้อที่1น่าจะพอเข้าใจนะครับตรงนี้นะครับ